วันนี้ผมก็ได้มาอยู่ในป่าแห่งหนึ่งนะ นี่ป่าแห่งนี้เลยนะ วันนี้เราจะมาผูกเปลนอนที่นี่เลย นี่บนต้นไม้ต้นนี้นะ ที่ว่าตอนนี้มันใกล้จะค่ำละ
คือจะบอกว่าสาเหตุที่เราต้องนอนสูงเนี่ยเพราะว่าเรานอนใกล้ต้นไทรด้วยนะพี่สายลม
ใช่ครับ
ใช่ต้องระวังสัตว์ป่า
ใช่ครับ ไม่แน่ค่ำคืนนี้อาจจะมีสัตว์ป่าลงมากินน้ำก็เป็นได้นะ
อืม
ซึ่งเราทั้งสองคนเนี่ยก็ save ตัวนิดนึงใช่ไหมครับ
ใช่ต้องนอนให้สูงๆครับ
ใช่ครับผม
ฟิวจ้ะ